สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้ตอนเรานั่งกินข้าวใช่ไหมเราคิดเกมมาได้เกมหนึ่ง ซึ่งเกมนี้เราคิดว่าเราน่าจะมีแต่ได้กับได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราจะต้องเขียนแบรนด์ทุกอย่างที่เราอยากได้ลงในกระดาษเล็กๆ ซึ่งเราก็เขียนไว้ในนี้หมดแล้วนะ แล้วเดี๋ยวแผ่นเนี้ยเราก็จะเอาไปลงกล่องแล้วก็จับฉลาก แล้วก็ส่วนราคาเซลล์เอ๋อก็จะเป็นคนเขียนทั้งหมด ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าสูงสุดอะที่จะให้เราช้อปปิ้งได้คือเท่าไหร่ แต่ต่ำสุดคือ 150 บาทแน่ๆ แล้วเขาเขียนถี่มาก เพื่อไม่ให้ได้จับได้ใบที่สูงสุดของเขา เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจับฉลากแล้วดีกว่า อันนี้คือกล่องที่เราจะจับฉลาก นีโอ ขอเปลี่ยนได้ปะ
ไม่ได้ นิสัยไม่ดี
เอาไงครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าได้คือได้
เออ
ครั้งสุดท้ายแล้วไม่โกงแล้ว ล็อกซิทาน
ไม่ดีใจ
รู้ได้ไงอ่ะ
End of flashback.
เอาไงครั้งสุดท้ายแล้ว
เอาไง เราเนี้ยจริงๆปะ อันนี้
ออกมาเป็นเนสเปรสโซ่
ชอบรถจริงมือนี้ ต่อไปเราจะมาจับฉลากบัตเจ็ตที่เราจะได้ช้อปปิ้งในวันนี้นะคะ โอ้โห เยอะมาก ทุกคนมันเยอะมาก เข้ามือ
อันนี้ครั้งเดียวนะ ได้อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย
4,999 บาท
โอ้
ไปช้อปปิ้งกันเถอะ อันนี้มันเป็นใบที่สูงที่สุดที่เขาเขียนลงมาเลย 4,999 บาทนะคะ
Few moments later.
ตอนนี้กำลังไปช้อปปิ้งกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราถึงพารากอนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พารากอนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า
แต่ว่า
A little longer than a few minutes later.
เคาน์เตอร์อยู่ตรงนู้นแล้วทุกคนนู้น ถึงเคาน์เตอร์แล้ว
10 seconds later.
เดี๋ยวกลับบ้านไปรีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านแล้วนะคะทุกคน และนี่นะคะก็คือ2ชิ้นที่เราเลือกมานะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Eyeshadow แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปัดแก้มนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูแป๊บนึง ตัวนี้นะคะก็คือตัว Eyeshadow Limited Edition นะคะ ที่เราเลือกมา ตัวนี้พี่เบย์เขาบอกว่าต้องมีนะคะ เพราะว่ามันก็จะหมดแล้ว เราก็เลยเลือกมาค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นสีนี้เลยสวยมาก ตัวนี้มาในราคา 2,200 บาทค่ะ และตัวต่อมานะคะที่เราเลือกมาก็จะเป็นตัวที่ปัดแก้มนะคะ สี Climax ค่ะ ตัวนี้พี่เบย์เขาก็แนะนำอีกแล้ว เขาแนะนำเก่งมาก ตัวนี้เป็นสีที่สวยมากเลยทุกคน มันเป็นสีแบบ ออกน้ำตาลน้ำตาลอะตัวนี้นะคะมาในราคา 1,800 บาทค่ะ สรุปนะคะวันนี้เราก็ใช้งบไป 4,000 บาทถ้วนค่ะทุกคนเหลืออีก 999 บาท ส่วนเพื่อนคนไหนนะคะที่อยากให้เราทำคลิปรีวิว 2 ตัวนี้ที่เราซื้อมา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ลงด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยว่าเราจะเอาเงิน 999 บาทไปทบกับอะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย